เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ 285 กันแล้วนะครับ ทุกคนที่มีชื่อตอนว่าความผิดพลาดตอนที่ 1 กันนะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับ ทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอีสานกันด้วยนะ หากใครนะครับอยากจะเข้าไปอ่านมังงะเรื่องนี้ก่อนใคร ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ทางแฟนเพจ ลูกอีสานบ้ามังงะกันเลยนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับ พวกเจ้า ไม่โจมตี พอแล้ว ตรงนั้น ต้องรออีกนานแค่ไหน ตอนนี้ หากไม่ใช้พลังทั้งหมดออกมา เกรงว่าคงยากจะรับมือ งั้นก็เอาพลังทั้งหมดออกมาสิ พวกเจ้า ถอยไปก่อน ประเดี๋ยว ให้ข้า เป็นคนรับมือเขาเอง เชื่อในตัวข้า ง่ายนิดเดียว กับการที่จะจัดการเขา ถังซานเอาค้อนวูเทียนออกมาซะ ข้าจะฆ่าเจ้าโดยไม่เสียใจ มันไม่จำเป็น ที่จะต้องจัดการกับเจ้าในตอนนี้ โอหัง ยากาฟาก เทลิพัท โอ้ยเจ้าจะหนีได้นานแค่ไหน ฮะ อ๋อ นี่เจ้า ถูกตบกระเด็นเหรอ เหตุใดเจ้าถึงถอยไปยังพวกสปิริตฮอน ในทางตรงกันข้าม บางทีเขาอาจจะรู้จุดอ่อนของทักษะหลอมรวมนี้มานานแล้ว ต่อให้เป็นการหลอมรวมจิตวิญญาณ แต่ท้ายที่สุดก็เป็นแค่ทักษะวิญญาณ พลังวิญญาณที่ใหญ่ กันนั้น ย่อมไม่เสถียรเป็นอย่างมาก และจุดที่ง่ายที่สุดของพวกนั้น คือผู้ร่ายเวทที่ให้พลังวิญญาณ ถังซานเขาก็ได้มุ่งหน้าไปยังเรือ พวกสปิริตฮอนหรือว่า พวกตำหนัก วิญญาณยุทธ แต่ ปัญหาคือคนเหล่านั้นที่มอบพลังวิญญาณ ส่วนที่สำคัญที่สุด อยู่ในเรือลำนั้น เอ๊ะ นั่นไม่ใช่เหรอ ขอนวูเทียน ใช่แล้วเจ้าแห่งภูตทั้งสองของสปิริตฮอนอยู่บนเรือลำนั้น เอ๋เจ้าเด็กนี่คิดจะเอาชีวิตไปตายหรือไง หรือว่า เอ้ยปกป้องผู้ไล่เวท เขา บังคับให้เราลงมือ บังคับให้เรา ออกมาร่วมต่อสู้ เสื้อคลุมเหลืองระบำ ถังซานคู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า ยา ถังซานเลิกหนีสักที มาเผชิญหน้ากับข้าซะดีๆฮ่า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  แต่ดูเหมือนว่าถังซานจะไม่สนใจเจ้ายักษ์ใหญ่อะไรนั่นเขามุ่งหน้าไปที่เรือ ผู้ร่ายเวทอย่างเดียว ตอนที่285ความผิดพลาดตอนที่2ไม่ ดูเหมือนว่า เขาจะไม่ได้พยายามดึงเราออกไปต่อสู้ จะเป็นการดีกว่าหากจะบอกว่าเขาได้เห็นกลอุบายของสปิริตฮอน ห้ามเข้าไปยุ่งกับการทดสอบก้าวดารา ไม่อนุญาตให้ยุติการต่อสู้เพียงเพื่อช่วยบุตรชาย ข้าเชื่อว่าผู้อาวุโสทั้งเจ็ดจะทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ใช่ไหม ระวังการโจมตีของศัตรูให้ดี ทั้งเจ็ดคนเหล่านี้คือผู้ศรัทธา หรือผู้ที่คอยชี้แนะ ข้า ได้รับรู้ตั้งแต่การทดสอบครั้งแรก แต่ถึงกระนั้นสปิริตฮอนก็ไม่กล้าฆ่าข้าให้ตายหรอก ถังซานเขาก็ได้ใช้ทักษะเสื้อคลุมเริงระบำเหวี่ยงค้อนครั้งที่50เขากล้าหาญขนาดนั้นเลยหรือ ตราบใด ที่ข้าตายการทดสอบก็จะสิ้นสุดลง ผู้อาวุโสทั้งเจ็ด ก็จะไม่มีข้อห้าม สำหรับพวกสปิริตฮอนที่กล้ารุกรานเกาะเทพสมุทร พวกเขา จะต้องต่อสู้กับผู้อาวุโสทั้งเจ็ดทันที เหวี่ยงค้อนครั้งที่60ฮิฮิ โทษทีนะ เจ้าแห่งภูตเจ็ดคน มันไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหน เมื่อเทียบกับการโจมตีที่ใหญ่โตที่เขาเผชิญหน้า การลอบสังหาร เจ้าแห่งภูตทั้งสองคนถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็มีเพียง สปิริตเจ้าแห่งภูตสองคนและสปิริต Emperor 3คนเท่านั้น ที่ปรากฏตัวออกมา ดูถูกพวกเราที่เตรียมตัวรับมือกับศัตรูมานาน ดังนั้น กองเรือ 10,000 คน และรุ่นทองจึงเป็นเพียง เกราะกำบังของพวกเขา จุดประสงค์ของพวกเขาไม่ใช่ เพียงเพื่อตามล่าข้า การไล่ล่าเจ้า แน่นอนว่ามันไม่ใช่จุดประสงค์ของพวกเรา แต่โดยส่วนตัวแล้วข้าสนใจเจ้ามากกว่า ต่อให้เขา ต้องการจะฆ่าข้าเขาก็ไม่เกรงกลัวผู้อาวุโสทั้งเจ็ดของเทพสมุทร ตราบใดที่ข้าตายผู้สื่อกลาง จะไม่ปล่อยคนที่ท้าทายความยิ่งใหญ่ของเกาะเทพสมุทรและคนที่ฆ่าผู้สืบทอดเก้าดาราอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้ เทพเจ้า แห่งเกาะเทพสมุทร ย่อมต้องหวาดกลัว แต่อย่าลืมว่าพวกเราเอง ก็มีเทพเจ้าเหมือนกัน แน่นอนว่าที่นั่นยังมีคนที่มีระดับเทพเจ้าอย่างเจ้าแห่งภูตเฉียนอยู่ด้วย แต่ณตอนนี้เจ้าต้องการที่จะแบกรับ ความโกรธของผู้สื่อกลางหรือไม่ เหวี่ยงค้อนครั้งที่70ผู้สื่อกลาง บางทีเธออาจจะแข็งแกร่ง แต่ ข้าเองก็อยากจะทดสอบดู ข้าเดาว่า เจ้า คงไม่กล้าหรอก เหวี่ยงค้อนครั้งที่80ถังซาน มามะ มาให้ข้าฆ่าเจ้าซะดีๆไอ้เจ้าตัวใหญ่นั่นความเร็วของมันลดลงอย่างเห็นได้ชัด หากเจ้าจัดการคนที่อยู่บนเรือลำนั้นได้ ก็เท่ากับว่าเราทำสำเร็จ อวดดีนักนะ ข้าลงมือกับผู้อาวุโส ภาวะทมิฬ เจ้าคิดผิดแล้ว เป้าหมายของข้าคือเจ้าตั้งแต่แรกแล้ว ค้อนวูเทียนเทพเจ้าสังหารสอนทัพแดนเทพสังหาร เสื้อคลุมเลิงระบำ ครั้งที่81อะ สำเร็จ ฮ่าฮ่า ฮ่า ดูเหมือนว่าการโจมตีนี้ของถังซานจะไม่ได้ผล ถังซานตราบใด ที่คนพวกนี้ยังมีชีวิตอยู่ ข้าก็ ไม่มีวันตาย ท่านพี่ แล้วเข้าขอข้าดูแววตาที่สิ้นหวังของเจ้าหน่อย ถังซาน และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากเสียงแหบหรือว่าอ่านผิดตรงไหนกันนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่นะครับ หากทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะทุกคน ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ